สาวไทยเราร้อนแรงต่อเนื่องครับล่าสุดเกาหลีพาดหัวใหญ่ครับชี้ชัดว่า IBK ได้ดีเพราะพรพรรณครับกับการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมแล้วก็พา IBK เนี่ยขยับขึ้นไปเป็นทีมหัวตารางได้สำเร็จตอนนี้ทางสื่อเกาหลีเองก็บอกว่าการปรับตัวของพรพรรณนั้นโดดเด่นจนแซงหน้าตัวโลคอลของเกาหลีเองครับซึ่งแน่นอนแหละตัวของพรพรรณเองกับผู้เล่นเกาหลีก็น่าจะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับเพราะว่าอย่างพรพรรณเนี่ยไปถึงระดับโลกมาแล้วสื่อเกาหลีก็ให้ความสำคัญมากและก็ออกมาตีข่าวใหญ่ถึง2หัวข้อด้วยกันครับซึ่งมาติดตามรายละเอียดกันได้ในคลิปนี้กันเลยครับ
ใครที่สนใจ YouTube Premium ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาขั้นต่ออายุได้ทุกเดือนมีแอดมินให้บริการ ราคาเพียง 59 บาทต่อเดือนเท่านั้น ต้องร้านนี้เลย ST Premium Shop ใครสนใจสามารถแอดไลน์สแกน QR Code หรือจิ้มลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ดู YouTube Premium ต้อง ST Premium Shop เลยนะ
เรียกว่ากระแสสาวไทยเราวันนี้ครับฮอตปรอแตกฮอตฮิตกันมากๆครับตอนนี้สำหรับ เรื่องราวของพรพรรณและก็ผู้เล่นไทยของเราครับโดยล่าสุดเนี่ยสื่อของเกาหลีก็ออกมาพาดหัวตัวใหญ่ถึงพรพรรณกันเลยกับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวที่โดดเด่นมากๆในตอนนี้ครับโดดเด่นทุกอนูสำหรับลีกของเกาหลีใต้นะครับซึ่งเขาบอกว่าทีม IBK ตัวเซตอย่างพรพรรณเนี่ยเริ่มที่จะคุ้นเคยกับฤดูหนาวของเกาหลีและก็เพื่อนร่วมทีมแล้วซึ่งในเนื้อหาครับเขาบอกว่าพรพรรณเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงมืออาชีพจาก IBK ที่กำลังปรับตัวเข้ากับความหนาวเย็นในเกาหลีรวมถึงการใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนามร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้ดีหลังจากพาทีมคว้าชัยชนะเต็มๆด้วยสกอร์ 3-0 ในเกม V League กับเปเปอร์ล่าสุดในขณะที่ตัวพรพรรณเองครับปรับให้เข้ากับ V League ซึ่ง IBK ก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันและเขาก็ยังบอกว่าโค้ชคิมโฮซอนเนี่ยก็ได้พูดถึงพรพรรณว่าเมื่อต้นฤดูกาลพรพรรณและก็เพื่อนร่วมทีมเข้ากันได้ไม่ดีนักซึ่งตอนนี้เขาเริ่มที่จะเข้าใจกันอย่างแน่นอนการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมในเวลาเร่งด่วนในสนามเป็นเรื่องยากเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าใจภาษาแน่นอนว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เมื่อพรพรรณทำการโยนอย่างปราณีตและความผิดพลาดของทีมก็ลดลงด้วย เนี่ยอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชคิมโฮซอนครับที่สื่อเกาหลีนำมาพูดถึงเกี่ยวกับพรพรรณนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยความเข้าใจของภาษาหรือว่าความเข้าใจกับเพื่อนทีมเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าการเซตของพรพรรณนั้นเซตอย่างปราณีตครับและความผิดพลาดของทีมก็ลดลงด้วยซึ่งสื่อเกาหลีก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าในความเป็นจริงอัตราความเสี่ยงในการโจมตีของ IBK นั้นเพิ่มขึ้นโดยในรอบแรกเนี่ยมีอัตราการโจมตีสำเร็จแค่ 37.38% รอบที่2เนี่ยก็ 37.29% และในรอบที่3สูงถึง 6.21% เห็นได้ชัดว่าการโจมตีและก็อัตราความสำเร็จของ IBK เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่พรพรรณปรับตัวได้ ซึ่งพรพรรณเธอต้องการเวลาในการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของ V League และตอนนี้เธอก็ทำงานได้ดีมากกับเพื่อนร่วมทีมที่ IBK โดยโค้ชคิมได้เน้นย้ำถึงการกระจายการโจมตีและการโยนบอลที่เขย่าแนวป้องกันและแนวรับของคู่ต่อสู้ พรพรรณเป็นผู้เซตชาวต่างชาติคนแรกในดิวิชั่นหญิง โค้ชคิมโมซอนไม่ลังเลเลยที่จะโทรหาพรพรรณหลังได้โอกาสเลือกโควต้าเอเชียเป็นคนแรกในลีก เนี่ยแหละครับ อันนี้ก็เป็นสื่อแรกนะครับที่พูดถึงพรพรรณก็บอกว่าพรพรรณเนี่ยปรับตัวได้แล้วและโค้ชคิมเองก็ชื่นชม2ครั้ง3ครั้งกันเลยครับกับการเล่นของพรพรรณที่ปรับตัวเข้ากับ IBK ได้แล้วแล้วก็ ยกระดับ IBK ได้สูงขึ้นมากนะครับสื่อเกาหลีก็บอกแบบนี้เลย ส่วนอีกสื่อหนึ่งครับก็เป็นสื่อของเกาหลีเช่นเดียวกันที่ชื่นชมไม่แพ้กันเลย ซึ่งสื่อนี้ก็ได้ออกมาพาดหัวตัวใหญ่เหมือนกันครับเขาบอกว่าที่หนึ่งในไตรมาสนี้เธอปรับตัวเข้ากับวีลีกสำเร็จแล้วพรพรรณเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดี ก็บอกว่าพรพรรณเนี่ยเป็นที่หนึ่งในไตรมาสนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวเข้ากับวีลีกสำเร็จแล้ว ดูเหมือนสื่อเกาหลีเนี่ยให้ความสนใจและก็ตื่นเต้นมากนะกับการปรับตัวของพรพรรณและก็ฟอร์มดีแบบนี้ครับ แฟนเกาหลีก็น่าจะไม่เคยเห็นแหละลีกของตัวเองที่มีตัวเซตที่โดดเด่นกว่าตัวตี หรือว่าโดดเด่นกว่าหัวเสานะครับ ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกว่าการปรับตัวเข้ากับวีลีกเสร็จสมบูรณ์สำหรับพรพรรณผู้เล่นหัวใจสำคัญของ IBK ก็เริ่มแสดงศักยภาพที่แท้จริงของเขาแล้ว โอ้โหชื่นชมกันหนักหน่วงครับ และก็ยังบอกต่อครับเขาบอกว่าพรพรรณเข้าสู่วีลีกผ่านโควต้าเอเชียที่เพิ่งสร้างใหม่ในฤดูกาลนี้ ถูกคาดหวังให้เป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก่อนที่จะมีการแข่งขันและก็ลงสนามครั้งแรก โดยร่วมทีม IBK พรพรรณมีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศเช่นญี่ปุ่น โปแลนด์ และก็โรมาเนียเมื่อปีที่แล้ว เขาได้สร้างความประทับใจอย่างมากในการพบกับเกาหลีในวอลเลย์บอลทาง FIVB และก็เนชั่นลีก ฤดูกาลนี้คาดหวังไว้สูงสำหรับพรพรรณแต่ว่าเขาแสดงความผิดหวังในช่วงต้นฤดูกาลแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีปัญหาในการหายใจและการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม แต่อย่างไรก็ตามหลังจากปรับตัวในเลกที่ 3 พรพรรณก็สร้างตัวเป็นแกนหลักของทีมได้แล้ว ในเวลาเดียวกัน IBK ก็เริ่มฟอร์มดีขึ้นเช่นกัน 6 เกมหลังสุดพวกเขาทำสถิติชนะ 4 แพ้ 2 ซึ่งเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมเหนือความคาดหมาย โดยหลังจบเกมพรพรรณก็ได้พูดถึงเคมีล่าสุดของเขากับเพื่อนร่วมทีม ในตอนแรกที่จะต้องรับจังหวะที่เหมาะสม และก็คิดหาสไตล์ของวีลีกและตอนนี้ดูเหมือนจะทำงานร่วมกันได้ดี เพราะว่าเข้าใจซึ่งกันและกัน และก็รู้ว่าผู้เล่นแต่ละคนต้องการบอลแบบไหน ซึ่งนอกจากนี้เขายังรักษาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้เล่นชาวไทยอย่างวิภาวีกับธนัชชาและก็ให้กำลังใจกันเสมอนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งของเกาหลีครับที่บอกว่าพรพรรณเนี่ยเป็นที่หนึ่งในไตรมาสนี้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับวีลีกสำเร็จแล้วและก็เป็นตัวหลักแกนหลักของ IBK แล้วในตอนนี้สำหรับพรพรรณครับขาดไม่ได้เลยโค้ชคิมเองก็น่าจะชื่นชมรัวๆเลยครับเพราะว่าเลกที่3เนี่ยพรพรรณโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากติดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ถึง2ครั้งติดต่อกันเลยครับ2สัปดาห์ติดต่อกันถ้าฟอร์มไม่ดีจริงไม่ติดแบบนี้แน่นอนสำหรับพรพรรณนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยของเราด้วยสำหรับผู้เล่นไทยที่ไปเล่นในเกาหลี3คนทางวิภาวีธนัชชาและก็พรพรรณซึ่งอีกคนนึงก็เป็นวิภาวีนี่แหละครับกับแมตช์ล่าสุดเลยครับพาฮุนไดเอาชนะฮึงกุ๊กของคิมยอคยองไป3-1 เซตแบบว่าชนะช่ำๆกระหน่ำช่ำๆกันเลยทีเดียวโดยวิภาวีเนี่ยทำไป14แต้มและก็มีคะแนนบล็อก2แต้มและตอนนี้จากสถิติผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดผู้เล่นไทยของเรามีอยู่2คนครับที่ทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำก็คือวิภาวีกับธนัชชาครับซึ่งไม่น่าเชื่อนะว่าจะทะลุ150แต้มไปแล้วครับสำหรับทั้ง2คนโดยสถิติของวิภาวีเนี่ยตอนนี้ทำแต้มมากที่สุดเป็นอันดับ15ของลีกทำไป166แต้มนะครับเยอะมาก ส่วนอีกคนหนึ่งธนัชชาเนี่ยทำแต้มมากที่สุดเป็นอันดับที่16ของลีกครับทำไป164แต้มไม่น้อยนะครับ164แต้มเนี่ยโดยทั้งสองคนก็ทำเกิน150แต้มไปแล้วถือว่าเยอะมากๆนะครับไม่งั้นแฟนเกาหลีไม่ชื่นชมบางคนเนี่ยถึงกับชื่นชมว่าวิภาวีเนี่ยบ้าจริงๆครั้งสุดท้ายที่เจอเนี่ยคิดว่าเขาเก่งแต่วันนี้เขามีบอลติดมือบอลขุดก็บ้าโจมตีก็บ้า แล้วก็บอกว่าวิภาวีเนี่ยเก่งสุดยอดมากแฟนเกาหลีหลายท่านเนี่ยชื่นชอบแบบนี้เลยสำหรับวิภาวีและก็ธนัชชาครับทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำมาก อันดับ15กับ16ติดกันด้วยนะครับอะไรจะขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องดีสำหรับสาวไทยของเราครับที่ไปเล่นต่างแดนแล้วมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้สื่อของเกาหลีเนี่ยเล่นข่าวรายวันกันเลยแย่งซีนตัวโลคอลแบบซึ่งหน้าเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่อง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้หลังจากนี้ก็ต้องติดตามกันยาวๆแล้วครับเหลืออีก3เลกแข่งกันทั้งหมดเนี่ย6เลกนะครับตอนนี้ผ่านครึ่งทางไปแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งรอติดตามกันได้เลยนะครับขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับหากใครสนใจ YouTube Premium ที่ดู YouTube แล้วไม่มีโฆษณากวนใจครับสามารถต่ออายุได้ทุกเดือนและก็ราคาถูกครับพิเศษเพียง59 บาทต่อเดือนเท่านั้นและก็เป็นของแท้ 100% ด้วยนะครับเป็นตัวกลางในการหารค่า YouTube Premium ซึ่งแอดเองก็ใช้เหมือนกันนะครับในราคา59 บาทและยังไม่พอครับยังมีบริการ Netflix ราคาถูกเพียงแค่ 109 บาท พิเศษอีกครับ ถ้าบอกว่ามาจากช่องเซียนสนามเนี่ย เขาก็มีโปรโมชั่นให้ครับ รับวันใช้งานเพิ่มไปเลยอีก 5 วัน หากแฟนๆท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดใต้โพสต์เข้าไปสมัครใช้บริการกันได้เลยนะครับ เอาละส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ